สวัสดีจ้า มาดูว่าสาวบ้านนาจะทำอะไรเนาะ วันนี้ สาวบ้านนาจะทำบ่อกบจ้ะ จะเลี้ยงกบเนาะ ในสไตล์ของ สาวบ้านนาเองเนาะ นี่จ้ะ ก็จะทำบ่อให้มันหน่อยนึงจ้ะ เพื่อเราจะขังน้ำ ให้มันเนาะ อิฐนี่สาวบ้านนาก็จะเอาขึ้นอีกก้อนหนึ่งนะคะ แต่ยังทำไม่เสร็จจ้ะ วันนี้ฝนตกเนาะ แดดไม่ออกก็เลยทำเล่นๆไปจ้ะ รอดูมันจะได้ผลไหม นี่จ้ะ ก็จะทำบ่อน้ำให้มันเนาะจ้ะเนาะ ทำบ่ออาบน้ำให้มัน ก็ทำไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ นี่เนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ ยังบ่เสร็จดีเท่าใดเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็รอให้มันแห้งจ้ะ ว่ามัน จะขังน้ำได้บ่เนาะจ้ะเนาะ ทำบ่อสไตล์สาวบ้านนาเนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราคอยดูเนาะจ้ะว่า มันจะขังน้ำได้ไหมเนาะ พอจะปล่อยกบได้ไหมเนาะ คลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีจ้า